โอ้โห ปลามะสวยเนาะ หอมเหมือนใบเตยเลยมะ โอ้ย คุณนายใช้หม้อใหม่ หรอยระโหเลย ไม่ทราบว่าทำอะไรครับ
เมนูประเดิมลองของเลยมะ มะจะต้มข้าวต้มใส่กะทิ ใครเคยกินมั่ง มะก็ไม่เคยกินเหมือนกัน มามั่วกันตรงนี้แหละ ต้มกับหม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์ วันนี้มะจะต้มหนึ่งถ้วย ถ้วยที่เขาแถมมากับหม้อหุงข้าวนะ ใส่ใบเตยไปจ้า ใบเตยเราก็ทำเป็นรูปปลาตะเพียนสวยๆ เธอ ต้มแป๊บเดียว ประมาณสักไม่นาน ประมาณสัก 20 นาทีก็จะได้กินแล้ว พอต้มข้าวเปื่อยดีใส่เกลือเนาะ จากนั้นก็ใส่กะทิค่ะ ตามกับน้ำตาลจ้า ชิมรสชาติตามชอบได้แล้วนะคะ ตอนนี้ต้องระวังนะ มันฉูดใส่มือจ้า พอฉูดปุ๊บ มันจะเป็นแผลผุพองได้ง่ายมากเลย จะมีปุ่มเปิดปิด ต้องคอยแลนะ ถ้าจะไหม้ก็คือต้องกวนนะเธอ ไม่ใช่ตั้งเหมือนหม้อหุงข้าวนะคะ รวมๆ แล้วก็โอเคนะ ใครยังไม่เคยกินเมนูนี้เม้นมาบอกด้วยนะคะ จัดพิกัดในตะกร้านะจ๊ะ